สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงครึ่งแรกของเดือนมีนาคมนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก่อนอื่นก็ย้ำเหมือนเดิมว่าอันนี้เป็นดวงรวมนะ อยากดูดวงส่วนตัว add Line มาได้ แต่คลิปนี้เป็นดวงทั่วไปนะ เป็นพลังงานรวมเนาะมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลย หรือว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเนี่ยเกิดขึ้นได้รับชมไว้เป็น guideline นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะ ขอดูความรักของชาวราศีตุล คนโสดก่อนเนาะ ชาวราศีตุลคนโสดค่ะ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ หนึ่งเหรียญนะ หนึ่งเหรียญควีนไม้เจ็ดถ้วยสองไม้ค่ะ The Lovers The Magician ถามว่าช่วงนี้มีคนเข้ามาไหมแอนว่าออกแนวเข้ามาแบบ เข้ามาแบบให้จิตใจกระชุ่มกระชวยอะพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะแต่ว่ามันยังคาดหวังอะไรมากไม่ได้อะค่ะเนาะเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ ยังมองหาคนอื่นๆอยู่อะ คุณอาจจะไปเจอใครที่เขายังไม่พร้อมจะหยุดหรือว่าคุณอาจจะไปเจอใครที่เขารู้สึกว่าเขายังมองหา choice อื่นๆต่อไปอะไรแบบนี้หรือเขาอาจจะมองเราว่าเป็นแค่โอกาสหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะถามว่าเขาชอบเราไหมชอบแต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์พูดจาเก่งมีวาทศิลป์ดีอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาอาจจะดูทริกกี้หน่อยๆแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยนะคะแอนมองว่าเขาอาจจะยังไม่ได้มองอนาคตอะไรกับเรามากมายนักอะนะขอดูคนคนนี้เพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าคนคนนี้เขาเป็นใครคะ อย่างที่บอกนะเก้าถ้วยนะเขายังเป็นคนที่แบบยังพอใจที่จะมองหาใครใหม่ๆแล้วก็มีเป็นคนที่สเปคค่อนข้างสูงเป็นคนที่วาดหวังความสมบูรณ์แบบในชีวิตคู่พอสมควรนะคะแล้วเป็นคนที่ คืออย่างที่บอกอะว่า เขาเป็นคนที่ยังมองหาคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ก้าวไม้ออกมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เจ็บมาเยอะก็ได้นะในเรื่องของความรักมันเลยทำให้เขาไม่รีบที่ จะผูกมัดหรือว่ามันเลยทำให้เขาไม่รีบที่จะมีความสัมพันธ์แบบชัดเจนหรือว่าแบบจริงจังกับใครอีกนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ เอาเป็นว่า ก็คุยในแบบที่ อย่าคาดหวังอะไรเยอะดีกว่านะคะ ถ้ามีใครเข้ามาในตอนนี้นะคะ ก็คุยไว้คุยได้นะคะ คุยเอาไว้อย่างที่บอกแหละ เขาจะเข้ามาทำให้หัวใจแบบกระชุ่มกระชวยอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนคนคุยอะนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวัง อย่าเพิ่งไปทุ่มเทอะไรมาก ถ้ารู้สึกว่ายังคุยต่อไปได้นะคะ ไม่เหนื่อยจนเกินไป หรือเรารับได้ในสิ่งที่เขาเป็น โดยที่เราไม่ต้องอดทนจนเกินไปนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันไปได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าโอเคมันเริ่มไม่ work ละ เราเริ่มอดทนมากเกินไป หรือว่ามันเริ่มยากจนเกินไปนะคะ หรือมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะหยุดได้นะ ยังไม่ต้อง เพราะว่า เขายังไม่ใช่คนที่จะถึงขนาดว่าเป็นคนสุดท้ายที่เข้ามาในชีวิต หรือว่าแบบจะไม่ได้เจอใครแล้วแบบนี้นะคะ ไพ่แนะนำว่าทำรักยังไงก็ได้ แต่ว่าอย่าทำร้ายตัวเองเด้อนะคะ เอาที่ตัวเองมีความสุข ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มีความสุขนะคะ เมื่อนั้นก็ให้ถอยออกมา เพราะว่าจากที่เห็นมันก็ยังไม่ใช่ความรักในรูปแบบที่จะ คาดหวังอะไรได้เยอะนักนะคะ เอาเป็นว่าบางทีอาจจะมีเรื่องของความช่วยเหลือหรือธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซ้ำนะความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามีความสุขก็คุยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีความสุขก็ถอยเนาะ คนโสด ทีนี้มาถึง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นยังไงบ้างคะ เขาก็ยังคง balance ความสัมพันธ์เนี้ย ยังคงมีขอบเขตกับเรา ยังคงมีกำแพงกับเรา ยังคงเหนื่อยอะค่ะ แอนมองเห็นความเครียด มองเห็นความเหนื่อย ความคาดหวังที่มันไม่ได้ดั่งหวังอะ ไม่อยากให้คุณคิดมากจนเกินไป อย่าถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเนาะ อะไรที่มันยังไม่เกิดก็ช่างมันนะคะ อย่าเพิ่งไปกังวลนะคะ แต่อะไรที่เกิดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราหนักเราไม่ไหวเราวางเนาะ เราอย่าไปแบกมันจนเกินไปอะค่ะ ความรักที่ดี ความรักที่ใช่ มันไม่ต้องพยายามขนาดนี้หรือเปล่า ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยสิ High Priestess นะ Temperance เอาเป็นว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะ คุณอยู่ได้คุณก็อยู่ คุณอยู่ไม่ได้คุณ move on ก็ไม่เป็นไรเขาก็เข้าใจได้ เพราะว่ามีเขามันก็เหมือนไม่มีนั่นแหละ มีเขาก็เหงาเหมือนเดิมนะคะ แถมบางทีพูดจาก็ไม่ถนอมน้ำใจเราเท่าไหร่ด้วยนะ เอาเป็นว่า ความสัมพันธ์นี้เนาะคุณรู้ดีแหละว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ อาจจะไม่ต้องพูดลึกซึ้งหรือว่าตีแผ่ขนาดนั้นทำร้ายจิตใจกันเปล่าๆเนาะเอาเป็นว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยืนอยู่ตรงนี้ แล้วมันไม่เหมาะสมกับคุณ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วคุณไม่มีความสุข การยืนอยู่ตรงนี้ แล้วมันไม่สามารถที่จะเปิดเผย หรือไม่สามารถที่จะแม้แต่ ให้ใครรู้ว่ารักกันได้อะนะคะ หรือถ้าเขาไม่มีท่าทีที่จะ วางเราเอาไว้ในที่ที่เราคู่ควรมากกว่านี้เนาะก็เดินออกมานะคะ ถ้าทำได้นะก็ move on ดีกว่า เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะเขา ไม่ใช่ว่าเราไม่ดี เราดีแต่ว่าคนเราเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ย เราดีแหละ แต่ว่า อีกคนนึงเขาอาจจะ สำคัญกว่า หรือว่ามีอิทธิพลกับชีวิตเขามากกว่า นะคะ หรือถ้าคนคนนี้ไม่ได้มีแฟนอยู่แล้วนะ หรือไม่ได้มีช้อยอื่น หรือว่า ไม่ได้มีใครอยู่ในมือนะ ก็หมายถึงว่าคุณอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเขาอะอาจจะเป็นเพศหญิง คุณแม่เขาอย่างเงี้ย คุณย่าเขา คุณยายเขา คุณป้า คุณน้า คนที่ มีอิทธิพลกับเขาอะคือผู้หญิงคนนี้จะมีอิทธิพลกับเขามากๆนะคะ ถ้าผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่ได้ ก็คือไม่ได้เลยจบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะ เปิดมาแค่นี้ก็คือชัดเจนแล้วล่ะนะคะ ใครเป็นเจ้าของ energy นี้แอนอยากบอกว่า มันยากแหละ พูดไปแล้วก็แบบใช่สิ มัน <laughs> ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของเธอ เธอก็พูดได้แบบนี้เนาะ แต่ที่จริงแอนอยากให้เข้าใจความหวังดีนะคะ ว่าเนี่ยอยู่ไปแล้วมันเป็นแค่ความรู้สึกอะเราซื่อสัตย์กับเขาฝ่ายเดียวหรือเปล่านะคะ เกมนี้เรา มันเป็น fair game หรือเปล่า หรือว่าเขากำลังเล่นอะไรกับเราอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะ บางทีเราอาจจะต้องลองคิดดูว่านะเวลานี้เราเหนื่อยมากพอหรือยัง ความสัมพันธ์นี้ให้ความรู้สึกอบอุ่น หรือว่าให้ความรู้สึกปลอดภัยกับเราได้แค่ไหน สามารถพูดคุยกันได้อย่างสนิทใจ หรือว่าเปิดเผยทุกอย่างต่อกันหรือเปล่านะคะ คุณเป็นคนที่รู้ดีที่สุดเนาะ มาถึงคนมีคู่ ขอดูคนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุล คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลความสัมพันธ์ของพวกคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Judgment 7 ดาบ 10 ดาบ เอาล่ะ ใครทำอะไรไม่น่ารักก็ต้องยอมรับตัวเองนะ เพราะว่า ทุกอย่างที่ได้รับในวันนี้ ทุกความยากลำบากในวันนี้นะคะ หรือว่าทุกเรื่องทุกปัญหาที่เข้ามาในตอนนี้มันเป็นเรื่องของการกระทำหมดเลย มันเป็นผลจากการกระทำที่คุณหรือเขาเป็นคนทำอะไรลับหลังอีกฝ่ายนึง หรือว่าปิดปิดบังๆอีกฝ่ายนึง หรือคุณแอบไปทำอะไร อันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องผู้หญิง เรื่องผู้ชาย เรื่องรักสามเศร้า เรื่องมือที่สามนะ ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องมีคนอื่นเสมอไป แต่มันเป็นเรื่องของการที่คุณไปทำอะไรลับหลังกัน อาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ อาจจะเป็นแอบไปค้ำประกันไปติดต่อไปกู้ยืมไปอะไรแบบนี้ มันจะมีเรื่องที่คุณแอบไปทำโดยที่คุณไม่บอกเขา ไม่บอกครอบครัวนะคะ แฟนไม่ได้รู้เรื่อง สามีภรรยาไม่รู้เรื่องแบบนี้นะคะ แล้วมันก็เป็นประเด็นขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องยอมรับเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนทำจริง เราเป็นคนเริ่ม เราเป็นคนแก้ เราก็ต้องเป็นคน เราเป็นคนผูก เราต้องเป็นคนแก้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามความสัมพันธ์เนี้ย ความเป็นครอบครัวมันจะยังดำรงอยู่ แต่ว่ามันจะยากขึ้นกว่าเดิมนะคะ บางทีความเชื่อใจเนี่ย ถ้ามันหายไปหรือว่าถ้ามันเกิด มีอะไรเข้าไปกระตุ้นมันเนี่ย มันยากแล้วที่จะกลับมาให้เหมือนเดิม ขอดูความรู้สึกเขาที่มีต่อเราหน่อย Strength 5 เหรียญ The Lovers The Fool King เหรียญ 8 ดาบ คุณนิ่งมากเลย นะคะ คุณนิ่งมากจนบางทีเขาอ่านใจคุณไม่ออกแล้วตอนเนี้ยเขาไม่รู้ละว่าเขาจะต้องทำยังไงดี หรือเขาไม่รู้ว่าคุณต้องการที่จะให้เขาทำยังไง หรือบางครั้งเขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ แต่แอนเชื่อว่ามันจะยังคงอยู่ความรู้สึกของแอนอะเมื่อเปิดไพ่นี้ออกมาความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ใช่เวลาที่จะสิ้นสุด ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้มันอาจจะมีความลังเลเนาะไปด้วยกันต่อดีไหมจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี จะจบดีไหมเถียงกับตัวเองในใจนะคะ แต่ว่าขอให้เชื่อเถอะว่าอีกไม่นานนะคะ ความกังวลนี้มันจะหายไป ขอร้องนิดนึงไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาอย่าจินตนาการมากเกินไปนะคะ อย่าคิดเยอะจนเกินไปนะ บางทีมันไม่จำเป็นต้องคิดมากขนาดนั้นหรอกเรื่องความรักอะนะคะ ตัดสินใจไปเลยนะคะ ถึงเวลาปุ๊บอยากจะไปต่อด้วยกันก็คือไปต่อ และอย่างอื่นค่อยๆแก้ไขกันไป ขอให้รู้ว่าคนทำผิดอะสุดท้ายแล้วมันสำนึกทุกคน มันไม่มีใครไม่สำนึกหรอก แต่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่า ปัญหานี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของผลจากการกระทำเนาะ กัมมุนาวัตตีโลโกนะคะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมก็หมายถึงการกระทำนั่นแหละ ไม่ได้หมายถึงอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปมันก็จะเป็นเครื่องเตือนใจเนาะว่าทำอะไรจะต้องคิดให้มากกว่านี้ ทำอะไรจะต้องรอบคอบให้มากกว่านี้ ทำอะไรก็จะต้องคำนึงถึงศีลธรรมและความถูกต้องให้มากกว่านี้ ทำอะไรก็ต้องคำนึงถึงผลได้ผลเสียให้มากกว่านี้นะคะ เชื่อว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย ก็เอาใจช่วยให้กลับมาดีกันได้เร็วๆนะอ่ะครบแล้วทั้ง3สถานะชาวราศีตุลเดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ